สวัสดีค่ะ พบกับลูกแก้วเช่นเคยนะคะ วันนี้แก้วมีเจ้า Revo Smart Cab มาให้ทุกคนชมกันค่ะ รถแบรนด์หลักนะคะ มีทุกสาขาของบอยรถบ้านเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ใกล้สาขาไหนก็ไปสาขานั้นได้เลย แต่ว่าวันนี้นะคะเราอยู่กันที่สาขาชะอำค่ะ แก้วจะพามาชม Revo Smart Cab ที่จอดอยู่ที่สาขาชะอำเดี๋ยวมาเริ่มกันที่คันแรกเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Revo Smart Cab 2.4J ค่ะ คันนี้นะคะเป็นปีใหม่เป็นปี 2019 นะคะ คันนี้นะคะราคา 519,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็มาในสีเทาเข้มนะคะ หน้าหล่อแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นปีใหม่ปี 2019 นะคะ เป็นตัว Smart Cab ก็คือทั้ง 3 ตัวที่หยิบมาในวันนี้นะคะ เป็นตัว Smart Cab แคปเปิดได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักนิดนึงนะคะว่าคันนี้อยู่ในสภาพที่สวยงามมากน้อยเพียงไหนค่ะ สำหรับภายในเจ้าคันนี้นะคะ ก็คุมโทนมาในสีดำค่ะ และ Smart Cab ของ Toyota นะคะ ก็เปิดได้ถึง 90 องศาเลยทีเดียวนะคะ คันนี้มาในเบาะผ้าค่ะ และคันนี้นะคะเป็นเกียร์แมนนวลค่ะสำหรับคันนี้นะคะ แคปของเขาที่นั่งของเขานะคะ เป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ กระบะมีแม็กไลเนอร์มาให้ด้วยนะคะ นี่เลยสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ริ้วรอยในการใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าน้อยมากๆนะคะสำหรับเจ้า Revo คันนี้ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ สภาพสวยงามมากๆนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เน้นย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับ Revo คันนี้นะคะ Smart Cab 2.4J นะคะ ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทค่ะ ถ้าใครไม่ชอบสีเทาเข้มนะคะ ชอบสีขาวนะคะ ชอบสีสะอาดสะอาดนิดนึงนะคะ แก้วก็มีมาให้นะคะสำหรับเจ้า Revo Smart Cab นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว 2.4e นะคะ เป็นปี 2016 ค่ะ มาในสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 459,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้าคันนี้กันบ้างนะคะ ว่ามีสภาพภายในเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็มาในสภาพที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะ ภายในนะคะเป็นสีคุมโทนสีดำมาเช่นเดียวกันนะคะ และเป็นเกียร์แมนนวลค่ะ คันนี้นะคะมีโหมดมาให้ด้วยนะคะ ถึง 2 โหมดด้วยกัน Eco Mode แล้วก็ Power Mode นั่นเองนะคะ เบาะผ้าด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังแคปนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะแม็กไลเนอร์ของเขานะคะ ก็สวยงามเช่นกันเดี๋ยวเราพามาดูนิดนึงนะคะ อยากได้อยากดูรถกระบะก็ต้องพามาชมแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะ เพราะว่าขนของ ขนเงินต้องบอกขนเงินนะคะ คันนี้แม็กไลเนอร์ก็อยู่ในสภาพที่สวยงามพร้อมใช้งานค่ะ ริ้วรอยนะคะ บอกเลยว่าแทบจะไม่มีเลยนะคะ ถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามนะคะ เกือบ 100% มากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ โดยรวมก็ไม่แพ้กับเจ้าปี 2019 เลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นปี 2016 แต่ว่าคุณภาพเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับเจ้า Revo Smart Cab 2.4e คันนี้นะคะ ราคาเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทค่ะ 2 คันเป็นยังไงบ้างคะ ยังไม่จุใจใช่ไหม ไปอีกหนึ่งคันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะมาในสีเทาแต่ว่าเป็นสีเทาอ่อนสีบรอนซ์เทานั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Revo Smart Cab 2.4e คันนี้ปี 2017 ค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 475,000 บาทค่ะ เรามาดูรูปร่างของคันนี้นะคะ ก็จะไม่ได้แตกต่างกับคันสีขาวมากนักนะคะ เพราะว่าเป็นปีใกล้กันนั่นเองนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะมาในสีบรอนซ์เทานะคะ ก็จะมีความหรูหราไปอีกแบบนะคะ สวยงามไปอีกแบบเผื่อใครชอบแนวสีแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในเจ้าคันนี้กันสักนิดนึงดีกว่านะคะสำหรับภายในเจ้าคันนี้นะคะ ก็คุมโทนสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ manual เช่นเดียวกันนะคะ ทั้ง 3 คันเป็นเกียร์ manual ต้องบอกอย่างนี้เนาะเบาะผ้ามาให้นะคะ แล้วก็มี Eco Mode Power Mode เช่นเดียวกันค่ะสำหรับแก้วนะ แก้วอยากจะบอกว่า cab ของ Toyota เนี่ยสามารถเปิดได้ถึง 90 องศานะคะ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่แก้วอยากจะบอกว่าหลาย ๆ คนน่าจะชอบเหมือนแก้ว เพราะว่ามันเปิดได้กว้างมากทำให้การขึ้นลงเนี่ยมันสะดวกมาก ๆ เลยนะคะ ด้านหลังค่ะที่นั่ง cab ก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันค่ะ ไปดูแม็กไลเนอร์ด้านหลังกันด้วยนะคะ สำหรับแม็กไลเนอร์คันนี้นะคะ ก็สวยงามไม่แพ้กันค่ะ แล้วก็ใช้งานมาค่อนข้างที่จะน้อยนะคะสำหรับเจ้าสีเทาคันนี้เนาะถือว่าใครได้ไปก็คุ้มค่าไม่แพ้กันทั้งสองคันนู้นเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณภาพโดยรวมก็สวยงามเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่แพ้กับอีก 2 คันด้านข้างเลยนะ เน้นย้ำคันนี้กันอีกสักนิดนึงนะคะ คันนี้ Smart Cab นะคะ 2.4e นะคะ ปี 2017 ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 475,000 บาทค่ะ คันสีขาวนะคะ Smart Cab 2.4e เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นปี 2016 นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 459,000 บาทค่ะ และคันสีเทานะคะ สีเทาเข้มตรงนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็น Smart Cab 2.4J นะคะ ปี 2019 ค่ะ คันนี้ราคา 519,000 บาทค่ะสำหรับ 3 คันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจตอนนี้นะคะ จอดอยู่ที่สาขาชะอำนะคะ สามารถเข้ามาชมได้เลยนะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกไปที่สาขาอื่นๆ อีก 3 สาขานะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ร้านบอยรถบ้านยินดีบริการนำรถไปให้คุณลูกค้าดูถึงที่เลยนะคะสำหรับวันนี้แก้วต้องฝากเจ้า Smart Cab Revo นะคะ ของแบรนด์ Toyota ไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หรือจะติดต่อเข้ามาในช่องทางของบอยรถบ้านก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ